สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ในวันนี้จะพามาดูลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ในเข่งนะครับไม้ชุดเข่ง นะครับ มีหลายท่านนะครับ สอบถามชุดนี้กันเข้ามานะครับ ขนาดนะครับความสูงไม่ต่ำกว่า 2 เมตรนะครับ โดยนะครับโรงเรือนชั้นล่างเราก็สูง 3 เมตรดังนั้นก็จะแตะโรงเรือนนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 2 เมตร 2 เมตร 5นะครับลำต้นเนี่ย ก็ขนาดท่อ4 หุ่นนะครับ ไม่ต่ำกว่าท่อ4 หุ่น นี่เลยนะครับ อยู่ในเข่งมาถึงถอดเข่งปลูกนะครับชุดนี้ โตเร็วติดลูกเร็วนะครับ นี่ครับถ้าใส่ในรถกระบะในกระบะรั้วนะครับ กระบะรั้วทั่วไปก็จะเลยลักษณะนี้นะครับ ชุดนี้ไม่ได้จัดส่งนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะจัดส่งลำบากจัดส่งยากนะครับ ถ้าลูกค้ามาหน้าร้านเราก็จะ วางนอนนะครับ ไปกับพื้นกระบะ ได้นะครับ แต่ถ้าส่งเนี่ยมันไม่มี ตะกร้าหรือว่า ขนส่งไหนเขารับนะครับ เพราะมันสูงเกินนะครับ หน่วยเลย ขอบรั้วกระบะไป นะครับไซส์นี้ลำต้นนะครับลำต้นก็จะใหญ่ ครับ นะครับไซส์ในเข่งไซส์ในตะกร้านะครับ ไซส์นี้มีไม่เยอะนะครับ ผมเปลี่ยนเอาไว้ครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง อันนี้เหลืองไข่ไก่ ตัวเหลืองไข่ไก่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดขายนะครับ เหลืองไข่ไก่กำลังสวยนะครับ มีแค่นี้นะครับปีนี้ ครับไซส์ใหญ่ มีไม่เยอะ ครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ขายอยู่หน้าร้านนะครับต้นละ800 บาท อันนี้ไซส์ที่เราคัดไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาวางให้ห่างอีกนะครับ ชุดนี้ นะครับ เพราะว่าพอวางแน่นเนี่ย ลำต้น วางต้นก็โตไม่ทันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพอให้มันห่างเห็นไหมครับเนี่ย ลำต้นเริ่มขยายนะครับยอด ต้นค่อนข้างจะอ้วนเดี๋ยววางให้ห่างไปอีกนิดนึงนะครับ ถอด อันนี้จะเอาไปที่สาขาคลองแงะนะครับ ลูกค้าที่อยู่ใกล้คลองแงะก็ ไปดูได้นะครับ ที่สาขาคลองแงะ อันนี้ก็อยู่ที่สาขาพี ชุดนี้ก็มี อยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ เป็นชุดใหญ่ที่ ผมใส่ตะกร้าไว้ นะครับ ใส่รถกระบะก็เลยนะครับ เลยเหล็ก เดี๋ยวจะพาไปมันจะมีนะครับ ที่เปลี่ยนชุดหลังเอาไว้ ชุดนี้ก็มีนะครับ ก็จะอยู่ในเข่งเหมือนกัน นะครับ นี่เลยนะครับ ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ชุดในเข่งในตะกร้า ต้นละ800 บาทนะครับ คุ้มมากนะครับ ชุดนี้ ลำต้นใหญ่ นี่นะครับ ไซส์นี้ก็พอมีนะครับ ครับไซส์นี้ก็น่าจะอยู่รวมกันฝั่งนู้นฝั่งนี้น่าจะไม่ถึง100ต้นนะครับไซส์ ในเข่งไซส์ในตะกร้านี่ก็น่าจะอยู่ที่60 70นะครับแล้วก็รวมไซส์ ตัวนู้นอยู่นะครับ แล้วก็มีขนาดนี้นะครับถุงเบอร์9นะครับ9คูณ12ก็ไซส์นี้250ตัว250ก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวบางต้นเดี๋ยวเราต้องถอดไปนะครับ ใส่ในเข่งเอาไว้ขายอีกนะครับเพราะชุดนั้นก็เหลือไม่เยอะแล้ว นะครับก็คือเราจะเปลี่ยนนี่ครับเหมือนต้นลักษณะเนี้ย ต้นใหญ่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาไป เปลี่ยนใส่ในเข่งในตะกร้า นะครับโดยชุดนี้นะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนมา ส่วนตัว150นะครับชุดนี้ชุด150นี่ครับกำลังสวยเดี๋ยวก็จะถอดนะครับถอดไปเปลี่ยนถุง เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบเป็นไม้ถุง เบอร์9ถุงตัวนู้นนะครับ ตัว250ตัวนั้นจะลูกค้าจะชอบมากกว่า มันโตดีนะครับส่วนตัวนี้บางทีไกลๆลูกค้าก็จะสะดวกกว่าในการเอาตัว150นะครับนี่ตัว150ก็สวยนะครับ แล้วก็มีตัว250นะครับ นี่สามารถจัดส่งกล่องไปรษณีย์นะครับตะกร้าอะไรได้หมดเลยนะครับ150กับ250ส่วนตัวจัมโบ้ตัวใหญ่ในเข่งตัวนี้นะครับ ต้น800คุ้มค่านะครับ มารับนะครับที่ร้านเพราะว่ามันจัดส่งยากนะครับดูความใหญ่นะครับอันนี้ปลูกสักปีกว่าก็ติดลูกนะครับเพราะในส่วนผมที่ผมลงไว้200ต้นเนี่ยผมเอาเล็กกว่านี้อีกนะครับในเข่งเหมือนกันแต่เล็กกว่านี้ก็ปี8เดือนติดลูกเลยนะครับ พวกนี้คนมีลำต้นใหญ่ นะครับผม นะครับ นี่นะครับดูขนาดลำต้นเราเข้าไปอยู่ข้างใต้เนี่ยก็ได้ร่มเงานะครับบังแดดไปแล้ว นี่ นะครับโอเคนะครับไซส์นี้นะครับก็มาดูกันได้นะครับที่หน้าร้าน สมบูรณ์สวยแล้วก็ใหญ่นะครับผม โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปานแม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ